แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เมื่อวานเข้าตัวเน้นครับผม หกสี่ นะครับผม ตามต่อวันนี้เด่น เก้า รอง สาม ตัวเน้น เก้าหนึ่ง กับ สามห้า ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก่อนเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับ เฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่ง ปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เมื่อวานแอดให้เด่นหกรองเก้าครับผม สามตัวหนึ่ง หก สี่ กับ เก้า เก้า สี่ นะครับ สองตัว หก หนึ่ง หก สี่ หก เก้า เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เก้า แล้วก็ตัวกัน หนึ่ง สี่ ครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผม สี่โมงครึ่งครับผม สาม หก สี่ กับ เก้า ศูนย์ ครับ ก็จะได้วิ่งรูดหกบนแล้วก็วิ่งรูดเก้าล่างนะครับผม มันก็จะเข้าสองตัว หก สี่ ครับผม เป็นตัวเน้นด้วยนะครับผม เข้า หก สี่ เป็นตัวเน้นด้วยนะครับผม รอบพิเศษครับผมห้าโมงครึ่งนะครับผมเจ็ดหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดสี่ครับรอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบปกติครับผมหกโมงครึ่งนะครับผมหนึ่งสี่เจ็ดกับเก้าศูนย์ครับก็จะได้วิ่งวิ่งรูดเก้านะครับผมวิ่งรูดเก้าล่างครับผม ให้หนึ่งสี่หกนะครับผมออกหนึ่งสี่เจ็ดผิดไปแต้มเดียวเองครับ รอบ วี ไอ พี ครับผมทุ่มครึ่งนะครับผม ศูนย์สี่สองกับหกเจ็ดครับก็จะได้วิ่งรูดหกล่างนะครับผม สรุปสายวิ่งรูดก็จะได้สี่เด้งครับผม สายวิ่งรูดก็จะได้สี่เด้งนะครับผมสำหรับสายเจาะก็จะเข้า สองตัวบนรอบเฉพาะกิจครับผมหกสี่เป็นสองตัวเน้นด้วยนะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผมนอยรวมครับ เฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบเอ็ดครับผมเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเก้าครับผม เด่นเก้ารองเป็นสามนะครับ เด่นเก้ารองสามครับผม เด่นสามตัวครับผม หนึ่งเก้าหนึ่งครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมสองสามห้าครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาหนึ่งเก้าหนึ่งครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สองสามห้าครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้าครับผมเด่นเก้าเด่นสามตัวหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้เก้าหนึ่งครับผม เด่นเก้ารองสามนะครับเด่นรองรวมกันเก้าสามครับผม รองสามครับผมรองสามรองสามตัวสองสามห้านะครับก็จะตัดสองตัวรองได้สามสองครับผม สามสองเราก็จะแปลงเป็นสามสามด้วยนะครับผมสามสองตัว สุดท้ายเลยสามห้าครับผม ตัวกันครับผมตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมเป็นหนึ่งหนึ่งครับ หนึ่งหนึ่งเราก็จะแปลงเป็นหนึ่งสองด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวกันจากชุดรองครับผมสองห้าครับผม สองห้าเราก็จะแปลงเป็นห้าห้าด้วยนะครับผม อ่าวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมครับ เฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นเก้ารองสามครับผม เด่นสามตัวหนึ่งเก้าหนึ่งรองสามตัวสองสามห้าครับผม เด่นเก้ารองสามนะครับเด่นสามตัวหนึ่งเก้าหนึ่งรองสามตัวสองสามห้าครับผม เด่นสองตัวครับผมเก้าหนึ่งเก้าสามรองสองตัวสามสองสามสามสามห้าตัวกันเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองห้าแล้วก็ห้าห้าครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับเก้าหนึ่งเก้าสามรองสองตัวสามสองสามสามสามห้า ตัวกันเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองห้าแล้วก็ห้าห้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นเก้ารองสามครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นเก้ารองสามก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าหนึ่งครับผม เก้าหนึ่งกับสามห้านะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม แอดก็จะขอเน้นไปที่เก้าหนึ่งกับสามห้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ